ยินดีต้อนรับสู่รายการวิเคราะห์ตลาดประจำสัปดาห์จาก Fullerton Markets นะครับ Drake Tamia Sensor เรามาดูแนวโน้มและข้อมูลเชิงลึกของตลาดล่าสุดกันเลย ดัชนีโจนส์ธนาคารกลางรัฐไทยจะมีการประชุมในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ นักลงทุนต่างคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคม และกำลังจับตาดูคำแนะนำจากประธานเจอโรมพาวเวลอย่างใกล้ชิด บางคนถึงคาดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดลดอัตราดอกเบี้ยลงถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตลาดหุ้นยังคงคึกคักครับ Break time ฟุนเจนเซ็งเจเรซา Item Disease โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ดัชนีดาวเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์นี้ และ NASDAQ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์แต่ตลาดพันธบัตรและทองคำกำลังสฟื้นกำลังสัญญาณเตือนครับ เนื่องจากผลตอบแทนพันธบัตรมีการเปลี่ยนแปลงและราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงอยู่เหนือ สามพันหกร้อย ดอลลาร์จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่เพิ่มขึ้น และกดดันลดดันแรงกลและราคาที่ยังคงอยู่สำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นของชำและเครื่องแต่งกายกำลังกระตุ้นความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจครับ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในปัญญาประดิษฐ์ยังเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตลาดหุ้นปรับตัวสูงขึ้นครับ นักวิเคราะห์เตือนว่าการผสมผสานระหว่างการเติบโตที่ชะลอตัว เงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ Net Play และความกังวลของตลาดจนฮัฟวิลบียาจนพริชใจคือที่อังคอนเวนต์แอนเทเรนเซกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐไทย ที่สำคัญครับ U สามสิบ U S D ในกราฟ H หก หลังจากที่ดัชนีทะลุแนวต้านสำคัญที่ Z สามสิบห้าจุดจุดขึ้นไปได้ Rate Time ทรงเจงค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมีการทดสอบระดับนั้นอีกครั้ง และยืนยันว่าเป็นแนวรับใหม่ได้สำเร็จครับ ได้ Time เดลการซื้อยังคงเป็นที่น่าสนใจ ตราบใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานที่สำคัญในตลาด G B P U S D ข้อมูลอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์เผยว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรไม่มีการเติบโตแต่ในเดือนกรกฎาคมครับ Return to Fences ซึ่งสร้างแรงกดดันให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังราเชล รีฟส์ก่อนการประกาศงบประมาณในดูไม้ร่วงในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ G D P ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในเดือนมิถุนายนครับ Break Time Time Zone Sense Hans Sumi Hound to Toys โดยผลผลิตลดลงทรงเจงแก้งเทฟเฟอร์สันภาคบริการและการก่อสร้างมีการเติบโตเล็กน้อยครับ ผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการเติบโตที่แข็งแกร่งในช่วงต้นปีนี้ครับ แต่นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงในช่วงครึ่งหลังของปีอังของอิสฮาม รีฟส์ซึ่งให้คำมั่นว่าจะใช้เงินทุนจากการเก็บภาษีแทนการกู้ยืม อาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเกี่ยวกับการขึ้นภาษีที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อการเติบโตของเศรษฐกิจชะลอตัวลงครับ ในขณะเดียวกัน Break Time Bazong Zong Zing D Heim ธนาคารกลางอังกฤษกำลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอกับอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในเดือนกรกฎาคมครับ หลังจากลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนสิงหาคม ธนาคารกลางอังกฤษก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ในเดือนกันยายน และจะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ หก พฤศจิกายนครับ นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าสหราชอาณาจักรกำลังเผชิญกับพายุที่สมบูรณ์แบบของที่ชะลอตัว เรคไคมเทมทรงเซนสิลอตัว เงินเฟ้อที่ยังคงอยู่และการคุมเข้มนโยบายการคลังที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ G B P U S D ในกราฟ H O X ตั้งแต่เดือนสิงหาคม Brain Time Zone Time U Currency คู่ G B P U S D ได้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่างระหว่าง แนวรับที่ยังกินสามสามบาทและแนวต้านที่ยังท่ามกลางความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรกันครับ ในขณะนี้ ในขณะนี้คู่สกุลเงินสอบแนวต้านทุนพร้อมให้ทดสอบโปรตีอพร้อมเป็นตั้งเจเมอร์เซลล์ทรงเธอจับเทเซียส ยันหากมีการทะลุแนวต้านขึ้นไปได้อย่างชัดเจน อาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อครับ Gold ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวันศุกร์ โดยยังคงอยู่ใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไลท์ Return to กันเนื่องจากข้อมูลแรงงานที่อ่อนแอของสหรัฐได้ตอกย้ำการคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าครับ ราคาทองคำสปอตเพิ่มขึ้นฟงเซนสี่เปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่สามพันหกพันสี่สิบแปดดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งต่ำกว่าระดับสูงสุดตลอดกาลของวันอังคารที่สามพันหกพันเจ็ดสิบสามดอลลาร์เล็กน้อยครับ ราคาทองคำเพิ่มขึ้นเงินเจ๊งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นสี่สัปดาห์ติดต่อกันครับ ตัวเลขล่าสุดที่แสดงให้เห็นถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่สูงขึ้น และการปรับปรุงตัวเลขการจ้างงานที่สำคัญ ชี้ให้เห็นถึงโมเมนตัมที่ชะลอตัวลงในเศรษฐกิจสหรัฐ Break Time Funds หันซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ครับ ตอนนี้ตลาดคาดการณ์อย่างเต็มที่ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าจุดพื้นฐาน ในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ราคาทองคำขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ครับ Break Time ส่งถึง Inghams โดยได้รับการสนับสนุนจากการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง และความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย นักวิเคราะห์จาก U B S คาดการณ์ว่าราคาอาจพุ่งขึ้นไปถึงสามพันเก้าร้อยดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในกลางปีอังเทงสี่สิบหกครับ ในขณะที่ธนาคารกลางของจีนกำลังดำเนินการเพื่อผ่อนคลายกฎการค้าทองคำ X A U U S D ในกราฟรายวันในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาซงเซงสินซิริพา ราคาทองคำได้ทะลุแนวต้านขึ้นไป และยังคงผลักดันไปสู่จุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลครับ แม้ว่าสามพันหกร้อยห้าสิบดอลลาร์อาจทำหน้าที่เป็นแนวต้านชั่วคราว แต่โมเมนตัมยังคงแข็งแกร่ง ดังนั้นโปรดระวังการต่อเนื่องของแนวโน้มขาขึ้นนะครับเอฟ ฮับโปรดติดตามนะครับ เราจะเจาะลึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดแล้วนี้ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เราคือ Fullerton Markets ครับ